Z T V.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศรีย่านทีรูมค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยๆกัน ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ นอกจากโดดเด่นมากๆในเรื่องของชาแล้วตามชื่อร้านนะคะ บรรยากาศร้านค่ะคุณผู้ชม ที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านเก่า อายุประมาณร้อยกว่าปีนะคะ เป็นบ้านที่สร้างมาตั้งแต่ปลายรัชกาลที่ห้า ส่วนอาหารเขานะคะ ก็มีทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานรวมถึงเมนูเครื่องดื่ม นอกจากชาที่จะโด่งดังแล้ว ก็ยังมีกาแฟมีเมนูอีกหลากหลายเลย วันนี้นะคะเราจะมาชิมกันทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ ขอประเดิมอย่างแรกค่ะ เป็นชาส้มโอค่ะ เป็นเนื้อส้มโอนะคะ เอาไป frozen เป็นแบบคล้ายๆก้อนน้ำแข็ง ชาที่เขาเลือกมานะคะ ก็จะเหมาะกับทานกับเนื้อส้มโอตรงนี้ ก็คือชาดำผสมกับชาเขียวนั่นเอง น้ำผึ้งค่ะ ไปผสมกับชาร้อนๆนะคะ ก็เลือกความหวานได้ตามใจชอบ ชาจะมีความหอมค่ะ แล้วก็จะมีความหวานอ่อนๆของน้ำผึ้ง เป็นเมนูที่คุณผู้ชมที่ชอบชามาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ มาชิมต่อกันด้วยเมนูอาหารคาวบ้างนะคะ วันนี้นะคะไอเลือกมาเป็นครัวซองแซลมอนรมควันครีมชีสค่ะ บอกได้คำเดียวค่ะคุณผู้ชมฉ่ำมาก อร่อยค่ะ ครีมชีสจะมีความแบบครีมครีมนัวๆนะคะ แล้วก็แซลมอนเขาให้คือวัตถุดิบเขาดีค่ะคุณผู้ชมแล้วให้มาแบบจัดเต็มจริงๆ เป็นเมนูที่คุณผู้ชมที่ชอบทานครัวซองห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าเนื้อครัวซองอร่อยมากๆ ไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งเมนูค่ะ ต้องบอกว่าเมนูนี้เก๋มากค่ะคุณผู้ชม เป็นครัวซองแกงส้มกุ้งค่ะ เป็นฟิวชั่นแบบไทยๆนะคะ มาลองชิมเลยค่ะ เก๋มากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นครัวซองที่มีความแซ่บอะค่ะ เมนูนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารที่มีรสชาติแบบครบรสจัดจ้านต้องห้ามพลาดค่ะ ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งเมนูครัวซองนะคะ เป็นครัวซองเบอร์เกอร์หมูค่ะ อันนี้แบบเป็น tower เป็นชั้นหนาๆเลย เมนูนี้กัดไปแค่คำแรกคือหมูพิเศษค่ะ เป็นหมูที่หมักแบบดีค่ะ วัตถุดิบดีแล้วก็ทำแบบพิถีพิถัน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อันเนี้ยเด็กๆน่าจะต้องชอบเลยละค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศที่ดี ต้องห้ามพลาดค่ะศรีย่านทีรูม การเดินทางก็หาไม่ยาก ถ้ามาทางเรือเนี่ยให้มาลงที่ท่าเรือพายัพ ส่วนรถยนต์นี่ง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าร้านตั้งอยู่บริเวณสี่แยกศรีย่าน อยู่ใกล้ๆกับตลาดศรีย่านเลยล่ะค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV มารออัปเดตกันอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ